รู้ Python แล้วสามารถเอาไปทำอะไรได้บ้าง คำถามนี้เป็นคำถามที่ผมพบเจอบ่อยมากๆ ซึ่งวันนี้ผมจะมาตอบคำตอบสั้นๆ อย่างตัวอย่างแรกที่น่าสนใจเลยเนี่ย เราสามารถเอาไปจัดการข้อมูลได้ ถ้าเกิดว่าเรารู้พวก Pandas NumPy นะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าเราต่อยอดไปอีกนิดนึงนะครับ มันสามารถที่จะเอามา visualization เอามาทำเป็นกราฟต่างๆ ได้นะครับ ซึ่งพวก Matplotlib Seaborn อะไรพวกนี้เนี่ย เราก็สามารถไปเลือกใช้ได้นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าต่อยอดไปอีกนิดนึง ใครสายเป็น เอ ไอ Machine Learning นะครับ อยากทำแบบง่ายๆ เนี่ย มันก็มีพวก library อย่างเช่น scikit-learn เนี่ย เราสามารถเรียนรู้ตรงนี้ทำโมเดลของตัวเอง ทดสอบโมเดล วัดผลของโมเดลเองได้ง่าย ๆด้วยนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าข้อมูลของใครเป็นรูปภาพนะครับ เราสามารถใช้เทคนิค Computer Vision ต่างๆ ในการทำพวก Image Processing หรือในปัจจุบันก็มีเครื่องมือที่ช่วยให้เรื่องของ Computer Vision ง่ายมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น OpenCV หรือว่าพวก YOLO พวกนี้นะครับ เราสามารถทำ Object Detection ในการตรวจจับวัตถุต่างๆ ว่าอันนี้เนี่ยเป็นสินค้าอะไรนะครับ หรือว่าสินค้ามีถูกผิดมากน้อยแค่ไหน หรือว่ามีตำหนิในสินค้าหรือเปล่า และนี่ก็จะเป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับสำหรับการเอาตัว Python เนี่ยไปใช้ในงานต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการจัดการ Data เอ ไอ หรือว่างานด้าน Computer Vision และนอกจากนี้นะครับ Python ยังทำงานด้านอื่นๆได้อีกเยอะแยะมากมาย ซึ่งถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ด้านไหนเพิ่มเติมนะครับ สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาบอกพวกเรา แล้วเราจะมีpart สองต่อให้ครับ